You can see the writing on the pavement. Young kids.
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นถอดรหัสลับสำคัญจากพรีเมียร์ลีก matchday ที่ แปด นะครับ มีรหัสลับสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ ในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป วันนี้อีกาจะนำเสนอคอนเทนต์นี้เหมือนเดิมนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกานะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ถอดรหัสลับแรกครับ มาจากเกมไบรตันเสมอลิเวอร์พูล สองสอง นั่นคือไรอันกราเฟนแบกคู่ควรกับการเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลนะครับ แน่นอนครับทุกคนทราบดีว่าตำแหน่งตัวจริง สอง โควต้าการันตีไปแล้วนะครับกับโดมินิกโซโบสไลแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แม้ว่าในเคสของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยหลายๆคนบอกว่าไม่ควรจะเล่นในตำแหน่งหมายเลขหกแต่เจอร์เก้นคล็อปคัดค้านแน่เขาบอกว่าเขาอยากจะส่งแม็กอลิสเตอร์เล่นตำแหน่งนี้ ดังนั้นอีกหนึ่งโควต้านะครับซึ่งต้องแย่งกันระหว่างเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตและไรอันกราเฟนแบกบอกเลยว่าตอนนี้นะครับไรอันกราเฟนแบกเนี่ยเส้นกราฟชีวิตดีขึ้นมาก ตอนที่เกมล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับไบรตันฮาวิเอเลียตได้ลงสนามก่อนไรอันกราเฟนแบกแล้วเราได้เห็นว่าครึ่งแรกเอเลียตดูธรรมดาเกินไปความแม่นยำในการจ่ายบอลก็ค่อนข้างน้อยนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะครับนอกจากการปล่อยบอลให้โมซาลาห์สังหารประตูลูกนั้น แต่พอเป็นไรอันกราเฟนแบกลงมาเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับเกมของลิเวอร์พูลมันยกระดับการเล่นได้ดูดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการตัดเกม การเคลียร์บอลการเรียกฟาวล์การสร้างปัญหาให้กับแดนกลางของไบรตันไรอันกราเฟนแบกดูดีมาก ดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่ไรอันกราเฟนแบกเนี่ยควรจะเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเคียงข้างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไลนะครับทีนี้ไปดูถอดรหัสลับข้อที่สองยังอยู่ในเกมไบรตันกับลิเวอร์พูลที่เสมอกัน สองสอง นั่นคือเด็กของไบรตันดูดีกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับโรเบโต เดแชบี้เรียกได้ว่าเป็นคนที่มอบจะให้โอกาสบรรดาดาวรุ่งพุ่งแรงฝีเท้าดีหลายคนมาก แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายไปเยอะนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เด็กหนุ่มที่โรเบโต เดแชบี้ไปดึงตัวมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในทิศทางบวกทรงดูดีแล้วหน่วยก้านดีอนาคตไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นไซมอนเอดริงกา นักเตะคนนี้ลงเล่นตัวจริงในลีกไปแล้ว สาม เกมนะครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้แบบเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียวนะฮะ ดูแล้วก็ค่าตัวก็คงจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครก็ตามทีมไหนอยากจะซื้อเอดริงกาไปร่วมทีม ยังมีอีกหลายคนที่น่าสนใจโดยเฉพาะ สอง นักเตะที่เพิ่งจะประเดิมการเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในฐานะตัวจริงนะครับ นั่นคืออีกอร์คูริโอนะครับ ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ไปดึงตัวมาจากฟิออเรนติน่าก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับอีกอร์คูริโอ เช่นเดียวกับกาลอสบาเลบา เด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีชาวแคเมรูนที่ไปดึงตัวมาจากลีน เห็นไหมครับ เอดริงกา อีกอร์คูริโอ กาลอสบาเลบาล้วนระดับเป็น สาม ผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าสนใจ โอ้โห แหมไบรตันนี่แบบแมวมองโคตรเก่งเลย ไปดึงมาแต่ละตัว no name แต่ค่อยๆขัดเกลาปั้นดินไปสู่ดาว แล้วก็ไปฟันค่าตัวกับผู้เล่นเหล่านั้น อิจฉาไบรตันจริงๆนะครับ ทีนี้ไปดูถอดรหัสลับข้อที่ สาม นั่นคือมาจากเกมอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นั่นคืออาร์เซนอลในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โตกว่าเดิมเยอะมาก จากที่เคยเป็นทีมล้มลุกคลุกคลานนะครับในยุคแรกๆของมิเคลอาร์เตต้าชนะบ้างแพ้บ้าง แพ้แบบไม่ควรจะแพ้บ้างอะไรแบบนี้นะครับ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนทุกอย่างดีขึ้นทันตาเห็นเมื่อมิเคลอาร์เตต้ากับทีมงานได้ขุมกำลังที่ตัวเองต้องการ แล้วลุ้นแชมป์ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว มาเหี่ยวปลายโค้งสุดท้ายพอดี แพ้ความเก๋าเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วหลายๆคนมองว่า เฮ้ย ซีซั่นต่อมาของอาร์เซนอลเนี่ย มิเคลอาร์เตต้าจะสามารถรักษามาตรฐานเดิมได้หรือเปล่า คือถ้าเล่นเท่าเดิมอ่ะมันก็น่าโอเคแล้วครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่ออาร์เซนอลเจอกับของแข็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่มักจะแพ้ทางทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่กลับกลายเป็นว่ามิเกลอาร์เตต้าสามารถนำอาร์เซนอลชนะได้นะครับ แล้วก็เท่ากับว่าอาร์เตต้า ชนะได้ครบทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่เขาเคยเจอกันมาในลีกสูงสุดเรียบร้อยฮะ แล้วครั้งนี้ที่ชนะซิตี้มันเป็นการชนะสร้างความเชื่อมั่นภายในทีม จากการที่เขาวางแท็กติกกำหนดแนวทางการแก้เกมในครึ่งหลังครับ มาเลยทำให้ชัยชนะครั้งนี้สำคัญสำหรับอาร์เซนอลเป็นอย่างมากสำคัญในแง่ของ mentality สภาพจิตใจที่พวกเขาจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า ปีนี้จะต้องเป็นปีทองของพวกเขาจริงๆนะครับ ซึ่งต่อไปก็ต้องรอดูในเรื่องของผลงานความคงเส้นคงวา และการเจอกับคู่แข่งแต่ละสัปดาห์ที่มันแตกต่างกันแตกต่างเรื่องของสไตล์ แตกต่างกันในเรื่องของ character นะครับ ตรงนี้ อาร์เซนอลถ้าอยากจะเป็นแชมป์ ในเกมถัดไปเจอกับเล็กใหญ่คุณต้องมี สาม แต้มแบบนี้ ถ้าคุณทำได้คุณจะแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทันที แต่อย่าลืมนะครับ ทีมของเป๊ปเนี่ยก็โรคจิตเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นรองแม้ว่าจะต้องไล่ตาม แต่พวกเขาก็มีความเขี้ยว ความเก๋าในการลุ้นแชมป์ มากกว่าใครๆ ถอดรหัสลับข้อที่ สี่ นะครับ มาจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพลิกนรกโกงตาย ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างสะใจนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง นั่นก็คือ เอริกเชนฮากต้องรู้แล้วนะครับว่า ใครควรใช้ใครไม่ควรใช้ รวมไปถึงบรรดาสำรองเองก็รอโอกาสที่จะต้องถูกใช้นะครับ คือเอาง่ายๆเลย ในวันที่คุณเล่นไม่ดี ในวันที่คุณมีฟอร์มแย่ บางครั้งเนี่ยคุณต้องยอมเปิดโอกาสให้กับ บรรดาผู้เล่นตัวสำรองที่อดทนแล้วรอคอยโอกาสของพวกเขา อย่างเช่นในเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด มันคือเกมที่อึดอัด มันคือเกมที่แบบ การเข้าทำมันดูไม่ค่อยชัดเจน ปรากฏว่า เอริกเชนฮากเลือกที่จะโยนไพ่ไม้ตายลงไปในสนาม ปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมา ปล่อยสกอตแม็กโทมิเนลงมานะครับ สุดท้ายแล้วทั้งแม็กไกวร์ทั้งแม็กโทมิเนก็มีส่วนร่วมทั้งทางตรงทางอ้อม แล้วทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเอาชนะได้ยิง สอง ประตูสำคัญในช่วงท้ายปลายเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสกอตแม็กโทมิเนนะครับ บางครั้งเนี่ยนี่แหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสกอตแม็กโทมิเนแล้วจะทำให้เอริกเชนฮาก ได้นั่งบนเก้าอี้ตัวนั้นต่อไป ถ้าหากว่าเขาใช้สกอตแม็กโทมิเนถูกทาง บางทีนะครับสกอตแม็กโทมิเนอาจจะต้องเล่นเหมือนกับตอนที่เขาเล่นอยู่กับทีมชาติคือ การเป็นผู้เล่นหมายเลข แปด ขยับไป สิบ และอยู่บริเวณ half space ระหว่างแดนกลางแล้วก็กองหน้า เพื่อที่จะเข้าไปลุ้นในการทำประตู ซึ่งส่วนใหญ่ในเวลาที่สกอตแม็กโทมิเนเล่นแบบนั้น เขามักจะทำประตูได้กับทีมชาติสกอตแลนด์ ตรงนี้ เอริกเชนฮากจะต้องมองให้ออกว่าตัวสำรองอย่างสกอตแม็กโทมิเนเองก็ มีคุณค่ามากพอในการที่จะเป็นตัวจริงให้กับทีมเหมือนกัน ถอดรหัสลับข้อที่ ห้า นะครับมาจากเกมที่เชลซีบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง นั่นก็คือการแข่งขันภายในทีมโดยเฉพาะ บรรดาผู้เล่นตัวรุกตอนนี้นะครับเข้มข้นเป็นอย่างมาก คืออย่างที่รู้กันนะครับว่าจริงๆเนี่ยแผนงานของโปเชตติโน่เนี่ยต้องการให้คริสตอฟเอ็นคุนคูเป็น playmaker หมายเลข สิบ นะครับแต่พอเอ็นคุนคูเนี่ย เจ็บไปก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตามหาศูนย์กลาง ระหว่างกลางไปถึงข้างหน้านะครับเคยใช้เอนโซ เฟร์นันเดสขยับขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งมันก็ทำให้เกมแดนกลางมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เพราะว่าตรงมิดฟิลด์คู่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง เจอกับจุดที่ลงตัว แต่หลังจากที่มีโคพาเมอร์เข้ามา แล้วโคพาเมอร์ยิ่งลงเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งลงเล่นและยิ่งมีคุณภาพ ประกอบกับไรฮิมสเตอร์ลิงเองก็รู้นะครับว่าตอนนี้การแข่งขันภายในทีมมันเยอะมากขึ้น เพราะว่ามีโคพาเมอร์เข้ามาแล้ว ไหนจะมีมูดริกอีกคนนึง นิโคลาแจ็กสันมีโบรยาคือต้องทำอย่างไรก็ได้นะครับที่จะต้องเค้นคุณภาพเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ สุดท้ายเราได้เห็นว่าเกมล่าสุดเนี่ยมันคือไรฮิมสเตอร์ลิงคนเดิมคนที่เราคุ้นเคยกัน ดังนั้นตอนนี้นะครับถ้ามองถึง การการันตีตัวจริงเนี่ยบอกเลยว่าไรฮิมสเตอร์ลิงมาเป็นแบบตัวต้นๆ รวมถึงโคพาเมอร์ก็นำลิ่วนะครับสำหรับปีกสองฝั่ง ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ย ก็จะต้องแย่งกันระหว่างแจ็คสันและก็โบรยานะครับมันสนุกตรงนี้ ยิ่งแข่งขันกันเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่ดีของเชลซี และรวมไปถึงเป็นเรื่องที่ดีของโปเชตติโนรวมไปถึงมูดริกเองก็ต้องรู้ว่าถ้าเขายังเล่นแบบเหยาะแหยะยังยังหาความคงเส้นคงวาไม่ได้ ก็ต้องเป็นสำรอง ดังนั้นตอนนี้นะครับความเข้มข้นในการแย่งตำแหน่งตัวจริงของเชลซีเนี่ย ค่อนข้างสูงมาก และผลประโยชน์ที่ได้รับก็ตกไปอยู่ที่เชลซี ล้วนๆครับ ถอดรหัสลับข้อที่ หก นะครับ มาจากเกมที่วูฟแฮมตันเบรเลอร์เสมอกับแอสตันวิลล่านะครับ นั่นก็คือ เปโดรเนโต กลับมา peak เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับซีซั่นก่อนคงทราบกันดีว่าเปโดรเนโตปีกโปรตุเกสจอมเทคนิคคล่องตัวสูงเนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับมาเลยทำให้กลายเป็นฤดูกาลฝันร้ายของเขา เปโดรเนโตในตอน peak เคยตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่หลายทีมเหมือนกันนะครับมีแมนยูด้วย ล่าสุดก็ได้มีทางอาร์เซนอลสนใจนะครับแต่ก็ยังคงอยู่กับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์สครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เปโดรเนโตคนเดิมกลับมานะครับเขามีความฟิตที่ดีขึ้นสภาพร่างกายพร้อมขึ้นครับแล้วเราก็ได้เห็นว่าเปโดรเนโตกำลังดีวันดีคืนนะครับฟอร์มการเล่นแบบเข้าฝักเข้าฟอร์มเป็นตัวแอสซิสต์เป็นพวกแบบ assist king อะไรประมาณนี้คือตอนนี้เปโดรเนโตเนี่ยแอสซิสต์ให้กับทีมไปแล้วห้าเม็ดนะครับมีเพียงเจมส์แมดิสันนะครับที่ทำได้เท่ากับเขาแล้วเขาอยู่ในระดับแบบ top three สำหรับ King Assist ของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับดังนั้นถ้าวูฟแฮมตันวันเดอร์ต้องการ ขยับตัวเองขึ้นมายกระดับการเล่นแล้วไม่ดิ้นรนหนีตกชั้นเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งพาความสามารถของเปโดรเนโตเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเนโตยิ่งเล่นยิ่งดีดีบอกเลยว่าซีซั่นหน้าเนโตได้ย้ายไปจากวูฟแน่ๆและไปอยู่ทีมใหญ่แน่นอนอาจจะเป็นอาร์เซนอลก็ได้ที่ตามหาตัวรุกริมเส้นอีกคนหนึ่งเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับบุโยซาก้านะครับมันไม่แน่เหมือนกันนะฮะรวมถึงบรรดาทีมอื่นๆที่กำลังมองหาตัวริมเส้นฝั่งขวา นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันสำหรับ อนาคตของเปโดเนโตแต่ในวันนี้เปโดเนโตคนเดิมกลับมาแล้วนะฮะถอดรหัสลับข้อที่เจ็ดนะครับ มิกกี้แฟนเดอร์เฟนทำให้กองหลังของไก่เดือยทองแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ที่ผ่านมานะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคือจุดอ่อนสำหรับสเปอร์เหมือนกันหน้าดีแต่หลังหลวม ในเวลาที่กองหน้ายิงประตูได้แต่หลังก็พร้อมเสียได้ทุกเวลา ไม่สามารถที่จะหาเซนเตอร์แบ็กที่ ไว้วางใจได้เลยนะครับไล่ตั้งแต่การไปดึงตัวดาวิสันซานเชสก็ไม่ไหว ไม่ดีมากพอการถอยเอาเอริกไดเออร์มาเล่นเป็นเซนเตอร์อะไรก็ไม่รู้จนกระทั่งตอนนี้มีแล้วนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กคู่หูที่ไว้ใจได้สำหรับแฟนสเปอร์นะครับนั่นคือคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอเฟนแล้วมิกกี้ฟานเดอเฟนก็เป็นกองหลังสมัยใหม่ที่มีความแข็งแกร่งในตัวเองแล้วก็มีความเร็วมีความคล่องตัวในขณะเดียวกันนะครับสามารถที่จะผลักดันตัวเองขึ้นไปทำประตูก็ได้เกมล่าสุดก็สามารถที่จะจัดระเบียบร่างกายจนกระทั่งทำประตูสำคัญให้กับทางสเปอร์นะครับดังนั้นการซื้อตัวครั้งนี้ของสเปอร์นะครับกับเคสมิกกี้ฟานเดอเฟนเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มทุนคุ้มกับเงินที่เสียไปจริงๆ และถอดรหัสลับสุดท้ายนะครับเกิดขึ้นกับเกมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับนิวคาสเซิล สองสอง นะครับนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสเคาะประตูเดวิดมอยส์ว่าผมพร้อมที่จะเป็นตัวจริงแล้วนะครับน่าโมฮัมเหม็ดคูดุสครับหนึ่งในนักเตะที่เพียบไปด้วยพรสวรรค์นะครับแล้วก็หลายๆทีมยักษ์ใหญ่จับจ้องไปที่เขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเวสต์แฮมที่ได้ตัวไปแล้วเวสต์แฮมเนี่ยดึงตัวคูดุสเข้ามา จนถึงวันที่เวสต์แฮมเสมอกับนิวคาสเซิลคูดุสยังไม่สามารถการันตีตัวจริงได้เลยนะครับยังไม่สามารถที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับขุนค้อนได้แม้แต่เกมเดียวสำหรับในเกมลีกนะครับเขาอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีในศึกยูโรปาลีกนะครับแต่ว่าพอเป็นในลีกเนี่ยเขายังเป็นตัวสำรองต่อจากทางด้านของมิเกลอันโตนิโอแต่เกมล่าสุดครับถูกปล่อยลงสนามแล้วก็ ทำหน้าที่แทนมิเกลอันโตนิโอปรากฏว่าโมฮัมเหม็ดคูดุสยิงประตูสำคัญยิงประตูตีเสมอให้กับเวสต์แฮมได้หนึ่งแต้มไปจากนิวคาสเซิลนะครับแล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างดีด้วยนะครับดังนั้น ตอนนี้นะฮะตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้าหรือว่าตัวรุกอย่างน้อยๆเดวิดมอยจะต้องมองมาที่โมฮัมเหม็ดคูดุสบ้างนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้ได้รับการยอมรับว่า เทคนิคดีทักษะดีพลังล้นเหลือและมีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากดังนั้นอย่าปล่อยให้ของดีอยู่บริเวณม้านั่งสำรองปล่อยลงมาเล่นในสนามน่าจะดีกว่านะครับผมก็มองว่าคูดุสดีเกินไปที่จะนั่งสำรองนะครับอ่ะนั่นคือการถอดรหัสลับสำคัญนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับฝากในเรื่องของการ support ช่องทางของอีกาด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.